ช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ลงคลิปสเตียโนวาเข้าไป ผมได้นอนโรงพยาบาล และตอนนี้ผมได้ทำการพักฟื้นเรียบร้อยแล้ว เย้ ผมกลับมาทำคลิปต่อ ขอบคุณที่รอครับ สวัสดีครับ และนี่ก็คือ map TDX หายไปเกือบเดือนกับเกมนี้ ในที่สุดเขาก็อัปเดตสักที โดยการอัปเดตนี้เป็นอัปเดตวาเลนไทน์หมดเขตวันไหนไม่รู้ที่รู้ๆน่าจะอยู่ถึง 7 วันแน่นอน นับตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ โดยมีมูลค่ากล่องละ 6,375 โกลเป็นกล่องสุ่ม skin ที่โคตรแพงตั้งแต่ขายมา และ skin ที่ผมจะมาให้คะแนนนั้นก็จะเป็น skin ระดับ epic เป็นต้นไป skin My Layer Cat Maid ระดับความ rare epic ผมให้คะแนน 8 เต็ม 10 เพราะว่าผมชอบ maid skin Sentry Anime ระดับความ rare epic ผมให้ 5 เต็ม 10 แล้วกันนะ มันเฉยๆว่ะ skin ฟาร์มนิโกความ rare ระดับ epic ผมให้ 7 เต็ม 10 แล้วกันนะ มันสวยดีอ่ะ น่ารัก skin Juggernaut Cat Girl ความ rare ระดับ epic ให้ 8 เต็ม 10 แล้วกัน ชอบดีไซน์ชุดเกราะดี skin จอห์น Anime ระดับความ rare legendary ผมให้ 9 เต็ม 10สำหรับผ่าล่างนะ มันเท่ Cyberpunk Armored Factory รถถัง skin เนโกระดับความ rare legendary skin รถถังเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะให้เท่าไหร่ดี รถถังหน้าตามันก็เหมือนกันด้วยในโมเดลเนี่ย แล้วคุณผู้ชมคิดว่าให้คะแนนเท่าไหร่ดีล่ะ สามารถเม้นมาให้คำตอบได้นะ ที่ใต้คลิปนี้เลย สรุปง่ายๆเลยว่า skin วาเลนไทน์เป็นกล่อง skin ที่เอาไว้ขายโดยเฉพาะ เพราะมันมีมูลค่าสูงถึงกล่องละ 6,000 กันเลยทีเดียว แต่การแลกกับความสวยความงามที่โคตรจะคุ้มค่าเลย ถ้ากล่องนี้หมดไปถือว่าเป็นไอเทม limited กันเลยทีเดียว มีความคิดเห็นยังไง สามารถเม้นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผม